สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านวังหอนค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ชุมชนที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ และแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ อย่างเช่น น้ำตก อ่างเก็บน้ำ ป่าต้นน้ำ และถ้ำที่มีความสวยวิจิตรการตาด้วยหินงอกและหินย้อยค่ะ
และรวมไปถึงเรื่องราวของอาหารพื้นถิ่นนะคะ ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความประทับใจทั้งธรรมชาติ และผู้คนในชุมชนค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็มายืนกันอยู่ที่ริมคลองบ้านวังหอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปพบกับกิจกรรมไฮไลท์ของชุมชนนะคะ กิจกรรมอะไรคะน้องเปีย
เป็นกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมโดดคลองล่องแพแลธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปล่องแพกันดีกว่านะคะ
เนื่องจากหมู่บ้านวังหอนเป็นหมู่บ้านแห่งป่าต้นน้ำ น้ำในลำคลองบ้านวังหอนจึงมีลักษณะพิเศษ นั่นก็คือมีสีเขียวใสมรกต อีกทั้งมีอุณหภูมิที่เย็นชื่นใจ กิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ จึงถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของชุมชน ที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความเป็นธรรมชาติโดยแท้จริงค่ะ และอีกกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนบ้านวังหอนก็คือการเข้ามากราบสรีระขอพรจากหลวงพ่อแสงธรรมสโรนะคะสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของท่าน ก็ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนบ้านวังหอนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อแสงธรรมสโรนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ บอกเลยว่าขอได้ไหว้รับค่ะ
หลังจากที่ท่านได้มรณภาพลงในปีพ.ศ. 2538 สรีระของท่านก็ได้กลายเป็นหินอย่างน่าอัศจรรย์ และถูกบรรจุเอาไว้ในโลงแก้ว เพื่อเป็นที่สักการะและยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลาน และศิษยานุศิษย์ตราบจนปัจจุบัน หากท่านใดสนใจที่จะมาขอพรในเรื่องของหน้าที่การงาน แนะนำเลยค่ะว่าที่นี่บนได้ไหว้รับจริงๆค่ะ นอกจากนี้ชุมชนบ้านวังหอนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำวังนายพุทธซึ่งเป็นถ้ำเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน ภายในถ้ำก็มีทั้งหินงอกและหินย้อยที่มีความงดงาม และมีจุดที่น่าสนใจไม่แพ้ถ้ำที่อื่นเลยค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกจุดเช็คอินที่น่าสนใจของชุมชน น้ำตกหนานสวรรค์ อีกสถานที่หนึ่งที่ให้ความสดชื่นกับนักท่องเที่ยวเมื่อได้เข้ามาในชุมชนของเราค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อเข้ามาเที่ยวชุมชนบ้านวังหอนของเรานั้นก็คือ การได้ลิ้มลองรสชาติอาหารพื้นถิ่นโดยฝีมือของคนในชุมชน ที่หลายๆท่านลองแล้วบอกว่าอร่อยจัดจ้านแบบถึงเครื่องชาววังกันเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสอากาศดีๆในชุมชนแล้ว ต้องการพักผ่อนกับบรรยากาศสดชื่นกันแบบยาวๆ ชุมชนบ้านวังหอนก็ยังมีที่พักพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาเที่ยวบ้านวังหอนนะคะ สามารถติดต่อได้ที่
Facebook แฟนเพจนะคะ ทางเพจล่องแพบ้านวังหอนนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0631916591 และ 0806955656 แล้วมาเจอกันนะคะ